หมอขอพูด ยองเซโยบูนพบกับหมอขอพูด ซึ่งวันนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบหก แล้วนะคะ แล้ววันนี้จะมาพูดเรื่องส่วนสูงกับขนาดเท้าค่ะ เนื่องจากมีคนเม้นสอบถามมานะคะ ว่าทำไมอึนซอกเนี่ยมีความสูงตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร แต่เท้าเขาเนี่ยแค่เบอร์ สามสิบเก้า เท่านั้น วันนี้หมอเลยจะมาให้ความรู้คร่าวๆกันนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยมันอาจจะข้องเกี่ยวกับพันธุกรรม ถ้าในเรื่องของความสูงเนี่ยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะว่าเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมแน่นอนนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่สูงเท่านี้เนี่ยสำหรับคุณหมอเนี่ยมันมีสูตรคำนวณเลยนะคะว่าลูกเนี่ยจะสูงได้ประมาณเท่านี้บวกลบเท่าไหร่ ขนาดของเท้าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ข้องเกี่ยวกับตัวพันธุกรรมเสมอไปนะคะ มันยังมีอื่นๆอีก เช่น โครงสร้างของร่างกาย อาจจะเป็นเพราะว่าโครงสร้างของพี่หินเนี่ยเป็นโครงสูง แต่ว่าผอม พี่หินเนี่ยอาจจะเป็นคนที่โครงสร้างเล็กเนาะ กระดูกมันก็เลยอาจจะเล็กด้วยนะคะ เท้ามันก็เลยอาจจะไซส์เล็กตาม อย่างที่สามนะอาจจะเป็นในช่วงของพัฒนาการในช่วงวัยรุ่นของพี่หินนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีช่วง growth spurt ที่โอเคสูงเร็ว พี่หินจะสูงเร็วเกินไปนะคะ แต่ว่าในส่วนของเท้าเนี่ยมันโตตามไม่ทัน กระดูกเนี่ยของเท้าเนี่ยมันอาจจะปิดไปเร็วกว่าส่วนอื่นก็เป็นได้ค่ะ ก็วันนี้จะมาตอกย้ำนะคะ ว่าคนที่สูงเนี่ยแต่ว่าเท้าเล็กเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่สามารถพบเห็นได้ วันนี้หมอก็จะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆเท่านี้นะคะ That's all for today. Good.